ดูเลขบนขึ้นหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สาม
อ้าว อ้าวขณะนี้ก็คณะ
พระ
พระสงฆ์วัด
นักศึกษา
หนองหัวฟานนำโดยพระอาจารย์มหาอำนวยธรรมสุทโธ
กรรมสุโธ
กัมมสุทโธได้ได้นำ
พระภิกษุ
พระภิกษุลูกวัด ได้มาธนะรัต
มา มามาสักการะ
มาสักการะพระธาตุ
บูชาพระธาตุวาโย
พระธาตุวาโย
ตำบลลาดกระทิง
ตำบลท่ากระ
อำเภอ อำเภออำเภอสนามชัยเขต
อำเภอสนามชัยเขต
จังหวัดฉะเชิงเทรา
จังหวัดฉะเชิงเทรา
ก็มีศรัทธาสาธุชนมาทำบุญมากมาย
มีสาธุชน
ศรัทธา มาทำบุญมากมาย
มาทำบุญมากมาย
วันนี้มีหลวงพ่อบุ้ม
วันนี้มีหลวงพ่อบุ้ม
ยตมะโล
กตามะโล
หลวงพ่อเจริญ
หลวงพ่อเจริญ
อัคคธรรมโม
จัด
อัคคธรรมโม
อัคคธรรมโม
พระสาโรธ
พระสาโรธ
สาโรจโน
สาโรจโน
พระสายัน
พระสายัน
ขันติโก
ธรรมติโก
พระประเวศ
พระประเวศ
สุจิโต
สุขิโต
พระศักดิ์ชัย
พระศักดิ์ชัย
พอเห็นกลาง
พอ
พอเห็นกัน
พอเห็นการ
พระประเสริฐ
พระประเสริฐ
อิสรโน
อิสระโน
หมดหรือยัง
หมดแล้ว
และมีโยมสากลชอบเกลือ
โยมสากลชอบเพื่อ
เป็น
เป็นเป็นโชเฟอร์
อ่า อ่า
นำมาทำพระภิกษุได้มาเที่ยว
อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกัน
ทัศนศึกษา
อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกัน
ธรรมะไอ สาธุ
อนุโมทนาสาธุบุญร่วมกัน
อนุโมทนาสาธุ ร่วมกัน
อ่ากด
สา
กดกด stop ซะกด
สาธุ
stop ซะ อ่า
จะเขินอ่ะ แต่คนเดียวไม่ว่าหรอกเขิน